ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านช่างตั๊กนะครับ ทำลูก53นะครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เราจะมาถ่ายคันนี้กันนะครับ คันนี้ก็นี่ครับเจ้าของรถนะครับ ขนซิ่งครับ คันนี้ทำเครื่องสเต็ป53นะครับ
53 ลาซาด้าครับ
53 53 Lazada คันนี้ต้องผ่าเครื่องนะครับ ต้องเปลี่ยนสปริงคาสตาร์ทนะครับ มันขาดนะครับ เราต้องยกเครื่องลงนะครับ เดี๋ยว ถ่ายตอน ผ่าเครื่องให้ดูนะครับ ตอนประกอบเครื่อง ตอนนี้ก็ยกเครื่องออกแล้วนะครับ นี่ครับ110คันนี้ครับ ยกเครื่องออกแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายตอน รื้อให้ดูนะครับ นี่ครับก็ผ่าเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่สปริงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะประกอบกันนะครับ ช่างขวัญกำลังจะประกอบนะครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับ นี่ก็เป็นชุด53ของเรานะครับ ที่เราจะประกอบวันนี้นะครับ2เครื่องนะครับ นี่ก็ ถึงขั้นตอนการขยายฝานะครับ ขยายฝาสูบนะครับ แล้วก็ ไล่เบาดีเทนเนอร์นะครับ110ที่เราจะประกอบวันนี้นะครับ ก็มี2คันนะครับ คันนี้แล้วก็ คันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังผ่าเครื่องนะครับ ใส่สปริงพาสตาร์ทนะครับ ถ้าใครสนใจอยากทำฝาสูบนะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ ที่ร้านช่างตั๊กนะครับ
ครับขอบคุณมาก
เสือนะครับ53 53 Lazada ตอนนี้ก็ไล่เบารีเทนเนอร์นะครับ นี่ครับรีเทนเนอร์ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ53นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ อ๋อคือบติดปะ เบิ้ลแน่ เบิ้ลให้แน่ ท่อหนูลำลูกกาครับ เดี๋ยวก็จะพาไป test นะครับ เนี่ยอะไร
Mamita buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 pa'l carajo. Y que lo que. Póselo en la cara, guay.